พี่น้องเนี่ยบรรยากาศฝนตกนะหมู่ว่านนี่นะตกนะ สองสามชั่วโมงหนักๆนะแนวหนทางก็ดิ แบบน้ำเสาะเลยพี่น้องเพื่อนดีมผัดมันต่ำเฮาบ่ได้เทขึ้นเด้ตอนที่เฮ็ดแรกๆ เอ้ยเป็นบรรยากาศ บ้านพี่น้องตกอยู่บ่พี่น้อง ฝนตกแห้งๆเดี๋ยวนี้ สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือการสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิอยู่ลาวอยู่ไทยและก็อยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ดีมสิเข้าไปในเมืองก่อนนะพี่น้อง อันพอดีอัน พอสะอิงเนาะ ให้ไปกดเงินให้พี่น้องน้าสาวน้าสาวว่าให้ไปกดเงินเพราะว่าอัน จักเงินที่เหลือเท่าไหร่แหละกะดีมก็เลยสิเข้าไปกดให้เพิ่นเนาะ ไปเช็คเงินแล้วก็สิกดมาให้เพิ่นเลยแล้วดีมเข้าไปตลาด ว่าสิไปอันนั้นพี่น้องว่าสิไปไทยนะลุงโทรมาว่าปลาถือ ว่าฝนตกแล้วปลาได้ปลาเนาะปลาน้ำเขื่อนเลยถือมองเนาะบางเสาร์ได้ซองกระสอบพุ่นอ้ายได้ซองกระสอบเนาะ ดีมก็เลย สิไปเนาะพี่น้องไปซื้อ ของเตรียมไปไทยเนาะซื้อของฝากเนาะพี่น้องมาซื้อสินสวรรค์ซื้อข้าวจี ซื้อหนังซื้อเนื้อเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิไปกันเลยเนาะพี่น้องบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่บ้านดีมฝนตกแห้งแห้งวันนี้สองสามชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้พี่น้อง ขายหน่อไม้ ผักแวนมาดินไม้ พี่น้องเลาะ เลาะตลาด เป็นสิซื้ออิหยัง ไปผากลุงผากป้า นี่นี่นี่ นี่คือเห็ด พี่น้องอันนี้ นี่สะพาน ป้าปลาดุกคือหยัง ปลาดุกที่ตี พี่น้องปลากบเขียด หอย เลาะต่อสิเอาเมนูอิหยัง สิไปหาเลาะซื้อพี่น้องสิเอาเมนูหยัง อันพวกหมักหมูหมักแตงจ้ะ หน่อไม้ พี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ หนังเค็ม ปลา ถ้ากะสิพาพี่น้องเลาะ กันเด้อค่ะ
อ้าวอีพอโทรมา
หอยคางหอยทาก นั่งอ่ะ
ตายแล้วตายแห้งตายบ่เหม็นอยากฆ่าหนู
อันนี้ตัวมันแข็ง
ตายแห้ง
อันนี้ตัวมัน
ห้าพันกีบเจ้าหนูกินหนูตาย ราคาเก้าขายราคาบริษัทกินปุ๊บตายปั๊บตายแห้งตายบ่เหม็นนั่นอยากขโมย มีตัวหนึงขับกลับไปในห้างมันตายบนห้างเลย
เอาพี่น้อง เอาตัวมันแข็งมันจากบนนะ
หนูตาย ตายแห้งตายบ่เหม็นอยากฆ่าหนูหนูกินหนูตาย หนูกินหนูตายหนูกินหนูตายแห้งตายบ่เหม็นอยากฆ่าหนู
อันนี้ท้องอะไรสักหน่อย ที่พันบะอันนี้น้องเงินได้
กินหนูตาย
ไอ้อ้อยไผ่
ตายเด้อตายแห้งตายบ่เหม็น กินหนูตายแห้ง ตายบ่เหม็นยาฆ่าหนู กินหนูตายหนูกินหนูตาย ตายละแห้งตายละบ่เหม็น ตายละแห้งตายละบ่เหม็นได้อยากฆ่าหนูเด้อหนูตายเด้อตายเป็นกองเป็นกองเด้อ
เลาะต่อพี่น้อง ได้แล้วอย่างหนึ่งแล้วพี่น้องได้นั่งไอ้ไม้อ้อยไผ่มาให้ โอ้ผักแพง ผู้ทางนี่หน่อไม้ลายให้นะ หน่อไม้ลาย อันนี้ก็จะเป็นไก่
โดยผู้ขายข้าวกำก็เมื่อแหละจักไปทางไหน
พี่น้องช่วยไล่หนานี่ก็สิแม่นหน่อไม้อุ้ย น้องงัวก็มี น้องงัวน้องงัว
มาเด้อ ไม่เด้อแห้งแล้วนะ
โดย เลาะต่อนะพี่น้องห้าสิบพาเลาะไปทางไหน เอ๊ะบรรยากาศ
เอาหน่วยหนึงเราหาพัน ยกเคียงเอาหน่วยได้เบิ่งดูในยก เบิ่งเบิ่ง
หนานี่
เขาหา เขาหาหาแม่ เคียงกูมันเป็นกูเลย
โอ๊กมัดอ่ะ
ไปเดี๋ยวอะไรยาย
ของพนักเศร้าห้า
พี่น้องบรรยากาศจักว่าสิซื้ออิหยัง เราซื้อซี้นหมูซี้นงัว จักสิซื้ออิหยังวะ ซื้อส่งให้แม่
เบอร์ M หรือเบอร์ L
M M
เอา
S M เราไก่ซ้ำไก่เคียงซ้ำข่อยนั่นแหละ ซื้อมาให้แม่ก็
ได้ ฮะ บ่เนี่ยบ่มีเครื่องเนี่ยก็เอาได้ใด
ซื้อส่ง
เดี๋ยวยังบ่มาเจ้มื้ออื่นมา
แล้วก็ลดเก้าสิบอ่ะ เก้าสิบพัน อันนี้ก็สิเป็นยาสูบ อ๋อโอ้ส่วนนี้ส่วนยาสูบใช่ไหม เพิ่น ส่วนหม่ำอยู่ทางพุ่นเนาะอันนี้ยา ยาสูบ พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบขสไปแต่ละตัวเมือง ในแขวงสะหวันเนาะอันนี้ก็สิเป็นบ่อนจอดรถจ้า หลังจากไปซื้ออันซีนสวรรค์แล้วก็สิมาซื้อข้าวจี ข้าวจีสวรรค์เนาะข้าวจีหวานเนาะเดี๋ยวนี้ ข้าวจีหวานนะพี่น้อง ฮะ ถ้าซื้อข้าวจีอันนั้นแล้ว ปาเต้ซื้อแล้วก็จะเอาข้าวจีหวานพี่น้อง ไปเลยเมื่อวันนี้ <laughs> พี่น้องตอนนี้เนาะดีมกะมาฮอดเฮือนแล้ว ได้ใช่ไหม ไปส่งเจ้าของส่งมาเรื่อง
เอาแบบเก่าอีกแล้ว
แบบเก่าบัดน่ะ
เออ แบบเก่าอีกแล้วพี่น้อง
แบบเก่า แบบเก่าแม่นถ้าได้จะซื้อ
แสน
อันนี้ถ้าซื้อนะ เท่าไหร่วะ เอา เด้อ
สีเก่าอันแหละสีเข้มไปใส่
ถ้าซื้อเท่าไหร่วะ
ตัวหนึ่งอยู่บ้านลุงนิดแล้วตัวหนึ่ง
เก้าสิบบ่ เก้าสิบบ่
ตัวหนึ่งอยู่บ้านลุงนิดพระเจ้าค่ะ
แล้วก็ได้อันนี้พี่น้องหนังเค็ม แน่ หนังสวรรค์ เอ้าหนังเหีย แล้วก็ได้หนังเค็มนะพี่น้อง หนังเค็มแล้วก็ได้ชิ้นสวรรค์นี่แม่น มันอยาก
มากร้านแบบสีใช่
มันบ่อยากแห้งเลยแม่นะ
คือเอาไปสาวตู้มันบอกเป็นนี่น่ะ
ฮะคือว่าพึ่งแดด
เอาเขา
พึ่งให้มันแห้งอีกจักหน่อย
บ่
พึ่งแห้งไว้ก่อนไปตากแห้งไว้ก่อน ตอนแรกว่าสิไปอันมื้อนี้แหละพี่น้องซักเครื่องบ่ทันเนาะ
มันไหวโพดมืออื่น
พอดีมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วมันอันไม้ดังไผ่มา ขีดไม้หนึ่งไซส์กับติดนะจริงๆมันก็มีไม้อ่อนแต่ว่าอันนี้อ่อนน้อยหนึ่งนะพี่น้อง ข้าวจีสวรรค์ ข้าวจีสวรรค์ ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบบาทพี่น้องถุงหนึ่ง ยี่สิบบาท อันนี้ข้าวจีเวียงผ่า สิกินแล้วข้าวจีเวียงผ่าเลย ถือไปบ่ได้ดอก มันสิบูดก่อน เรื่องเผื่อมันหอยมืออื่นค่ะ
มืออื่นก็เอาแล้ว
ตอนแรกว่าสิซื้อสิถือไปฝุ่นว่าสิไป มาเห็นเครื่องแล้วไปแหง
โยเนี่ยกว่าว่าปันหมานั่นบ่คืออบแห้งนะ
ถ้าเลยกินข้าวเช้าพี่น้อง ไปกินข้าวเช้าไม่ได้มากินน้ำกันจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ เนื้อเจียวพี่น้องไม่ต้องกิน
เด้เจียวกบกินไหม
จ้ะ
ไปกินไหมเจียวกบ
เจียวกบได้มา
ตัวนั้นนั่นต้มพร้อมเดียวตัวนั้นบ่เปื่อย <laughs> ตัวกบละละเปื่อย
เอา กบบานกับกบหน้า
กบหน้าน่ะเปื่อยก่อน
เอาความแตกต่างเนาะ
คือหวานเนาะ
กบนะมันหนังเหนียว ผู้สาว ผู้สาวจี้ เมื่อแล้วหวะ ผู้สาวจี้เพิ่นมาแต่เฮือนอีกพี่น้อง กินบ่คะจี้นั่น
ดีแน่ตัวน่ะ
เบิ่งดีสิเอาให้นะ
บ่ใส่เพชร
เวลาเอาใส่ เวลาบ่ใส่พริกเด้อ
อันนี้แหละเมื่อเด้อ ลูกสาวแห่
อ่า ลูกหมูพี่น้องไป
เออ สบายดีก่อน
ไป
ย่างเสย
ย่างเซพี่น้อง
พี่น้อง บอกว่าสบายดีย่างเสย
อันนี้พี่น้องกะทิยาผาที่แบบนี้ นี่นะ เอาสิราน้ำจิ้มลงไป คือชิมีมายองเนสเลยแต่มันบูดน้ำมายองเนสเลย นะคะนี่นี่ มากินค่ะนี่กัดแบบนี้ แป้งกะทิก็อยากกะสินุ่มๆนะ เฮ้ย อืม อืม ให้ไปกินกับซับ
ลูกอดกินอดอยาก
มันเอ้ยเกลืออยากมันไม่อยากนะ
นี่เลี้ยงกินสองเถื่อกินเจียวกบกับ เจียวกบบ้านตัวหนึ่งเด้อ
กบบานกันแน่ กบหนาวกบบาน คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เด้อเพียงเด้อ ตอนแรกว่าสิไปตอนเที่ยงนี่แหละ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงอ่ะ มันไวกว่ามันเตรียมบ่ทันพี่น้อง
มื้ออื่นมันอย่างบ่ผ่าบ่ลิ
ก็เลยสิว่าไปมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ลิบ่ผ่า
คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง รอชม อี พี ต่อไปนะพี่น้องเนาะ โอ้โหรอชม อี พี ต่อไป ถ้าซื้อสมมานะ
ฮะ
ถ้าซื้อเสือมามีบางแสนพี่น้อง เอฟ ซี
เอาแบบเก่าอีกแล้ว
ร้อย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามบาท งานอยู่ไหม ร้อยยี่สิบบาท เพราะว่าหกสิบพันเลย หกสิบพันจ้า เจอกันในคลิปหน้าทุกคนสวัสดี พี่น้องได้สินสวรรค์เก่ามัด เฮาสิเอาไปตากก่อน สินสวรรค์ค่ะเอาแม่นั่งสวรรค์ไปนะ เอาไปตากใส่แดด
มันบอก
ตากเพราะว่ามันแห้งพี่น้องมันยังอยากเปียกอยู่เนาะ สินสวรรค์เอาขึ้นลังขึ้นหลังคาแล้วนะ
ยัดเข้าตู้ไว้อีก
เจอมีเรื่องเห็ดแล้วขึ้นหลังคาพี่น้องไป พี่น้องมาเด้อกินข้าวกับเจียวกบ กับผักกาดตด แล้วก็มีมะเขือเนาะมะเขือพี่แม่จะเอิ้นนะกับเปาะบ่
อืม
เนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า
อืม
พี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อเจียวกบมีในเหลือง เบิ้งสิคุยอีกครั้งหนึ่งเบิ้ง แม่อันนี้มะเขือหวานบ่แม่
อืม
มะเขือหวานกับมะเขืออันนี้นี่ตัวใดแซ่บ นี่พี่น้องขูดเจียวกบ ไม่ใส่สูตรจับไม่ใส่สูตรคุยได้ไหม
ตอนเอาเงินให้ซ้ำนะ ว่า
อืมมันหนักหนัก คือแบบคนที่มาไหม
เด้ มันมาทั้งเมืองพอ
คือฮะ ก่อนมาย่างฮะฮะ
ถ่วมยามันแหละ หน้าก็จะก็ถ่วมเหมือนกัน
อืม
ถ่วมอีก คำถ่วมอัน ตอนนั้นตอนเขาถอเขามาเนี่ยนี่พี่น้องถ่วมตอนนี้บ่เป็นเพียง ถ่วมหลายคืนก็ตายแล้วแหละ
อืม ผักกาดโต๊ะเนาะ
โลกหยาท่านแหละซะ และหายพญาดอนบรรลุยังให้หนึ่งนะ
ผักกาดโต๊ะกับผักกาดขึ้น
ผักกาดโต๊ด ปลูกธรรมศาสตร์ปลูกในไร่
มันก็ดีอยู่นะ ไม่ดีมั้ยคะ อืม